ไขมันหน้าท้องห่วงยาง หายเกลี้ยงใน 2 ชั่วโมง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาหน้าท้องอ้วนลงพุง คุณสามารถกลับไปมีหน้าท้องที่แบนราบได้ภายใน 2 ชั่วโมง สวัสดีครับ ผมหมอโกวิท Prince of Beauty เป็นแพทย์ศัลยกรรมและความงาม และแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการฉีดฟิลเลอร์และโบท็อกซ์ครับ เมื่อคุณชมคลิปนี้จนจบ คุณจะทราบได้ทันทีเลยว่า คนไข้ของหมอโกวิทท่านนี้ จากไขมันหน้าท้องที่สะสมมาเป็นเวลานานหลายปี เขาทำยังไงถึงสามารถแก้ปัญหาหน้าท้องอ้วนลงพุงภายในระยะเวลาเพียงแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้นเองครับ ด้วยเทคนิคเฉพาะของหมอโกวิทบอกได้เลยว่าเจ็บน้อยมากครับ และสามารถกลับไปทำงานได้เป็นปกติในวันรุ่งขึ้น ซึ่งหมอทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ และเพื่อเป็นทางเลือกให้กับคุณในการแก้ไขปัญหาหน้าท้องอ้วนลงพุงให้กลับมาแบนราบได้นะครับ และเป็นวิธีที่เจ็บน้อย เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความรวดเร็วในการแก้ปัญหาหน้าท้องอ้วนลงพุง และคุณก็สามารถไปปรึกษาแพทย์ที่คุณไว้วางใจใกล้บ้าน โดยที่ไม่จำเป็นต้องมาปรึกษาหมอโกวิทแต่อย่างใดครับ
สวัสดีค่ะ พี่แหม่มนะคะ อายุ 45 ปีค่ะ วันนี้พี่แหม่มมาดูดไขมันหน้าท้องนะคะ แล้วก็ห่วงยางด้านข้างสองข้างค่ะ ที่เลือกที่นี่นะคะ เพราะว่าพี่ มีเพื่อนที่เขาเคยมาทำที่นี่ แล้วเขาแนะนำมาว่าที่นี่โอเค แล้วพี่เห็นของจริง พี่ได้สัมผัสท้องของเพื่อนแล้ว หลังจากที่เขามาดูดไขมันที่นี่ พี่ก็เลยเลือกที่นี่ค่ะ ฝากติดตามกันนะคะว่าหลังจากเราดูดไขมันแล้วจะ เป็นยังไงได้ผลยังไง แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงหลังจากดูดเสร็จค่ะ วันก่อนหลังจากพี่ดูดไขมันไปแล้วนะคะ กลับบ้านไปก็ไม่เจ็บมากค่ะทำงานทำอะไรได้ปกติค่ะ ตอนทำนี่ไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยนะคะ น้องๆดูแลดีมากเลยค่ะ แล้วก็ แผลเล็กนิดเดียวค่ะ ก่อนที่พี่จะมาทำที่นี่นะคะ พี่ก็ปรึกษาคุณหมอนะคะ คุณหมอให้คำแนะนำดีมากค่ะ ระหว่างทำน้องๆก็ให้การดูแลดีมาก หลังจากที่พี่ทำเสร็จแล้วน้องๆก็จะโทรไปสอบถามนะคะว่า พี่เจ็บไหมมีปัญหาหรือว่ามีอาการอะไรข้างเคียงบ้างไหมคะ น้องๆที่นี่ดูแลดีมากค่ะ รวมทั้งคุณหมอก็ให้ความใส่ใจดีมากค่ะ หน้าท้องของพี่แค่2วันก็ แตกต่างจากเมื่อก่อนเยอะมากนะคะ ครั้งต่อไปเดี๋ยวพี่จะเอาน้องขาไขมันที่ขาของพี่ ออกไปอีกหนึ่งรอบค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ